สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Kru Virus นะครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอแอปแอปหนึ่งนะครับก็คือแอปทำความสะอาดพวกไฟล์ขยะของโทรศัพท์เรานะครับสามารถแบบเคลียร์แรม เคลียร์ไฟล์ขยะได้หมดเลยนะครับผมก็คือทำโทรศัพท์เรานั้นเร็วขึ้นนะครับผมอ่ะดังนั้นเราไปดูครับว่าแอปนั้นคืออะไรครับไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปที่ Play Store ของเรานะครับคือเราจะไปโหลดแอปกันก่อนนะครับผม นี่นะครับชื่อแอปก็คือทำความสะอาดโทรศัพท์ Booster นะฮะผมค้นหาไว้ครับผมกดติดตั้งเลย แอปแค่ประมาณ26 เมกนะครับผมไม่เยอะครับอ่ะเสร็จนะครับก็คือให้เปิดแอปนะครับน้ำยาทำความสะอาดเปิดไปเลย โทรศัพท์ทำความสะอาดไรเริ่มต้นเลยครับกดเริ่มต้นไปเลยการอนุญาตเข้าถึงไฟล์ Android ก็กดอนุญาตไป นี่ครับผมเราก็มาเลื่อนนี่ เราก็ย้อนกลับนะฮะ นี่ครับ นี่คือพอเราติดตั้งปุ๊บครั้งแรกเลยครับแอปนะฮะมันจะทำการ ค้นหาสแกนไฟล์ขยะให้เราเลยนะฮะ นี่ก็รอก่อนนะครับรอ สักครู่นะฮะรอไฟล์เรามาสแกนหาไฟล์ก่อนนะครับโทรศัพท์ใครมีข้อมูลเยอะมันก็จะต้องใช้เวลาสักหน่อยมาครับเขาบอกว่าไฟล์ขยะมีทั้งหมด661อันนี้ผมทดลองใช้ไปทีของเพื่อนๆไฟล์อาจจะเยอะที่ผมครั้งแรกที่ผมโหลดมาใช้ครับมันคือมัน1จิกเลยนะครับผม1จิกเลยไฟล์ขยะของผมก็คือเรากดทำความสะอาดเลยสะอาด661 KB นะครับมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร โฆษณาครับเป็นแอปฟรีครับก็ต้องมีโฆษณาธรรมดาครับผม กดปิดป้ายนี่กำลังทำความสะอาดให้ครับรวดเร็วครับทำความสะอาดแป๊บเดียวนี่ครับเสร็จแล้วนะฮะเราก็ย้อนกลับไป นี่ครับเรามาดูครับนี่เพิ่มโทรศัพท์นี่ครับก็คือเพิ่มแรมนะฮะนี่ เรากดนี่ครับเพิ่มโทรศัพท์คือการเคลียร์แรมของเรานะฮะลองกดดู อันนี้มันมีโฆษณานะครับผมปิดป้าย เนี่ยมันก็จะสแกนฮะนี่ปุ๊บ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 สแกนแบบภาษาอังกฤษวิ่งล่างปุ๊บปุ๊บเลยนะฮะ สักครู่ครับใช้เวลาไม่นานมากเนี่ยสแกนนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ครับแรมทั้งหมด7นะฮะตอนนี้ใช้อยู่ตอนนี้นะฮะเราจะเพิ่ม 5.88 GB นะครับผมเพิ่ม ไปเลย มันจะหมุนนะไม่นานครับนี่ฮะ นี่ ของแรมเยอะสุดคือ5ตอนนี้คือแรมเราว่างอยู่ 5.28 GB นะครับคือไม่ใช้อะไรแรมผมประมาณ8 GB นะครับผม กดกลับไป มันก็ต้องมีโฆษณาเป็นธรรมดามันคือแอปฟรีนะผม รอคือกากบาท อันนี้ครับมาเห็นเป็นสีส้มฮะก็เลยสะอาดไปเลยทำความสะอาด ลองดูอีกครั้งนะฮะ ลองดูอีกครั้งนึงว่าตอนนี้มีไฟล์ขยะเยอะเท่าไหร่ นะครับผม ไม่ยากครับก็จะมีไหมข้างล่างจะมีอยู่4ตัวมั้ยขุมทรัพย์ขยะเหลือไฟล์จังขยะจังโฆษณาคือ ไอขยะโฆษณาก็อย่างนี้ฮะล้าสมัยไฟล์ล้าสมัยนี่มันก็คือจะเคลียร์ออกให้หมดให้เราหมดเลย นี่ฮะ ตอนนี้ก็ไม่มีเพราะตอนนี้ไฟล์สะอาดมากโทรศัพท์เราไม่มีไฟล์ขยะไม่มีอะไรเลยนะครับผม นี่เราสามารถกดปิดไปได้เลยตอนนี้โอ้โห ง่ายๆครับเพื่อนๆก็คือแบบ เราสามารถเพิ่มแรมแล้วก็เคลียร์ไฟล์ขยะได้นะครับไม่ยากครับเพื่อนๆก็คือขั้นตอนการทำความสะอาดของโทรศัพท์ให้แบบมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็เพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปทำกันได้ไปทดลองใช้กันได้นะครับผม คือแอปนี้รีวิวดีเหมือนกันนะฮะ 4.5 นะฮะถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับผม เพื่อนๆท่านไหนนะครับถูกใจนะครับก็ค่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะมานำเสนอสิ่งดีๆมีสาระอะไรให้เพื่อนๆฟังครับก็ขอกดติดตามนะครับงั้นคลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Under my tree, I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not.